นะคะเน้นควรที่จะ
อ๋อพูดกับขาไม้ค่ะ
ได้ค่ะ
ขาไม้ <laughs> พูดกับขาไม้
พูดรู้เรื่องไหมนั่นน่ะมันฟังเพลงเหรอ
<laughs> เอาลงไงวะ
นี่เขาตั้งข้าวข้างนอกแล้วใช่ไหมเต๋า เขาตั้งข้าวไปแล้วใช่ไหม แสดงว่าเขาจะไล่คุณ ถ้าใครหิวไปกินก่อนได้นะ
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องแหละ
ก็เอาไมค์สอด
ค่ะ ช่างมันก่อนก็แล้วกันนะคะ
เอาเฮ้อะ
เวลาอกหักนะคะหลายคนมักจะชอบฟังเพลงที่ เอาใหม่ เวลาอกหักหลายคนชอบฟังเพลงที่โดนกับตัวเอง ยิ่งฟังยิ่งร้องไห้ยิ่งฟังยิ่งเจ็บ จะเคยสงสัยนะคะว่าทำไม แต่เพลงเนี้ย ทำให้จอยรู้ว่า
ทำให้จอยรู้ว่า
บางที คนเราก็ต้องทบทวนก่อนที่จะลืม
ดีค่ะ
ค่ะ
โอเคคราวนี้ขออีกทีหนึ่งมองออกไปข้างนอกนะคะวางบทได้ไหม
ค่ะ
แพรวเดี๋ยวเข้าเพลงเลยนะคะร้อนแบบท่อนแรกให้ครูแค่นั้นเอง
เอามาเข้าไป
ขอนิดนึงนิดนึงเอ้ยเดี๋ยวเป็นอะไรอ่ะวันนี้ขอนิดนึงขอดูอารมณ์เรากับการเชื่อมพูดเข้าเพลงค่ะ ใส่ได้ไหม ไม่ได้ก็ไม่ได้จอยช่างเถอะ
โอเค
อ๋อ โอเค
เวลาอกหัก หลายคนนะคะจะชอบฟังเพลง ที่มันโดนกับตัวเอง ยิ่งฟังยิ่งร้องไห้ยิ่งฟังก็ยิ่งเจ็บ จะเคยสงสัยนะคะ
เดี๋ยวก่อน จอยยิ้มไม่สวยอะค่ะ โกโก้
ค่ะ
ค่ะ
เวลาอกหัก หลายคนมักจะชอบฟังเพลงที่มันโดนกับตัวเองนะคะ ยิ่งฟังยิ่งร้องไห้ ยิ่งฟังยิ่งเจ็บ
มองไป
จะเคยสงสัยนะคะว่าทำไม แต่เพลงนี้ทำให้จอยรู้ว่า บางที คนเราก็ต้องทบทวนก่อนที่จะลืม
โอเคนิดนึงนะคะ จอยฟังดนตรีมันช้ามัน ดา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 ใช่ป่ะเพราะฉะนั้น จอยรู้แล้วว่า คนเราต้องทบทวน ก่อนที่จะลืมมันต้องเข้าพอดีเพราะตอนนี้จอยรู้แล้วว่าเราต้องทบทวนก่อนที่จะลืมแล้วมันค่อนข้างกระชากตึ๊ดๆแล้วเพลงมันเด้ออ่ะใช่ไหมหนูคำสุดท้ายหนูต้องเบาแล้วตามเมโลดี้ของเพลงนะคะเอาใหม่ เอาใหม่เลยค่ะ
เวลาอกหัก หลายคนมักจะชอบฟังเพลงที่มันโดนกับตัวเอง ยิ่งฟังยิ่งร้องไห้ ยิ่งฟังยิ่งเจ็บ จะเคยสงสัยนะคะว่าทำไม แต่เพลงนี้ ทำให้ใจรู้ว่า บางที การที่เราทบทวน บางที คนเราก็ต้องทบทวน ก่อนที่จะลืม
โอเคอันนี้ไม่มีปัญหา ของจอย สวยที่หนูเขียนมาแต่หนูเข้าใจใช่ปะที่ครูพูดว่าหนูจะต้อง
ค่ะ
คนเรา บางทีต้องทบทวน ก่อนที่จะลืมดึงแล้วมันจะเข้าได้สวยนะคะ
ค่ะ
อย่าลืมอ้าวอันสองค่ะ ประวัติศาสตร์
อันนี้ไม่มีอะไรเลยค่ะเหมือนกับ
ไม่มีนะ
เหมือน entertain คนดูเฉยๆอะค่ะ
โอเค อย่างนั้นจบนะ
ค่ะ
จอยทำจอยอย่าลืม อันนี้เขียนดีครูชอบ
ค่ะ
มันนี่ก่อนมีคำไหนบ้างประโยคแรกคือ
เวลาอกหักหลายคน ชอบฟังเพลงที่มันโดนกับตัวเอง
ถูกต้องหนึ่งประโยคต่อ
ยิ่งฟังยิ่งร้องไห้ยิ่งฟังยิ่งเจ็บ
ถูกต้องยิ่งฟังยิ่งร้องไห้ ยิ่งฟังยิ่งเจ็บนึกออกปะยิ่งฟังยิ่งร้องไห้
ค่ะ ยิ่ง
แต่ถ้ายิ่งฟัง
ฟังยิ่งเจ็บ
ยิ่งเจ็บใช่มันต้องหนักขึ้นต่อ
จะเคยสงสัยว่าทำไม แต่ว่าเพลงเนี้ย
จอยเคยสงสัยว่าทำไม
จะเคยสงสัยว่าทำไม
เว้นอีกนิดได้เพราะว่าทำไมอะหาคำตอบแต่แล้วก็เข้า
แต่เพลงนี้ ทำให้ได้รู้ว่า บางทีคนเรา ก็ต้องทบทวน ก่อนที่จะลืม
ถูกต้องโอเค
ค่ะ
สวยงามเด็กๆทุกคนครับไทยค่ะขอฟังของไทยสุดท้ายนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะปล่อยเด็กๆทุกคนไปกินข้าวพักผ่อนเดี๋ยวเฮ้ยวันนี้วันอะไรอ่ะ
ก็ยังคา
ลืม
ใน ลึก
มีแหลมนี่ของข่อยบ่
เอ้ยวันนี้วันศุกร์แล้วเหรอ
นี่ของข่อยบ่
เหรอใช่ เอาไงดี เออมันเป็นสีน้ำเงินจริงๆฟังท้ายก่อนฟังท้ายก่อน
เอางี้ป่ะครับ
ฮะ
เดี๋ยวเราไปหาแบบรถเข็นตามซูเปอร์มาร์เก็ต
อะไรนะ
ไปหารถเข็นตามซูเปอร์มาร์เก็ตไงฮะ
อ่ะแล้วไง
ข้าวกล่อง
กินข้าวกินข้าวกล่องขโมยข้าวกล่องเลยเหรอ
ไม่ขโมยครับ
เอาไปเลย
ขอเลย
ขอเลยครูก็จะขอไม่ต้องห่วงไม่ต้องเอาแล้วเขตซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะครูเอาเป้มาเดี๋ยว
เอาจริงเหรอครับ
สัปดาห์ ครูเอาเป้มาเลย
ครัวเป้มาผมกระเป๋าเดินทางเลย
เดี๋ยวใส่ไว้เต็มอ่ะ ครูจะมีสต็อกทั้งปี ไอ้ตาเอ้ย
ทั้ง
ท้ายไปไหนอะ
ปีเลยเหรอ
ทั้งปีจนกว่าเอซีซั่นหน้าแล้วค่อยมาเอาเสบียงใหม่
ซีซั่นหน้าเนี่ยผมเข้ามาอีกรอบดีกว่า
นางฟินนะ อยู่ไหนอะ
เธอจะเข้าใช่ไหมครูจะได้ไม่ทำ
ไม่ซีซั่นหน้ามาฮะ
มา
ก็เถน
ท้าย
อ่ะไม่ได้ยินเหรอ
ถือไมค์ไปถามว่าได้ยินเหรอเอ้า
นี่ใครนี่ใคร
นั่นแล้ว
ดูรูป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 
รอนะลูก ครูคะ
แฟม
แล้วถ้าจะ entertain เวลาพูดก่อนเข้าเพลงเนี่ยค่ะ
ตอนเด็กๆความฝันอยากจะเป็นนักบินอวกาศ
จะทำไงให้แบบกับคนดูเล่นกับเราอะไรเงี้ย
อ่ะอันสุดท้ายเพราะว่าที่ข้างนอกเขาบอกกันมาแบบว่าคำพูดของหนูว่าประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำนะหนูต้องเสียงหนูจะต้องขึ้นน่ะนึกออกปะประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำแล้วเพลงขึ้นน่ะมันกระชากกันไปเราต้องแบบปลุกเหมือนปลุกเฮ้ยไปด้วยกันป่ะเหมือนพี่ที่แพรวอ่ะใครจะไปไปด้วยกันนะยกมือขึ้นนะเฮ้ยประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำโอเคไหม
ค่ะ
เราต้องแบบใส่เข้าไปเต็มที่ไม่ต้อง กลัวเหวอใส่เข้าไปเต็มที่
ค่ะ
เสียงเราต้องสนุกขึ้นดังขึ้นดังขึ้น แล้วอย่าทำหน้าดุ ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำนะไม่เอานะประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำนะ นะคะ โอเคค่ะเพลงสุดท้าย พูดสิ อ่ะ เอาโกโก้ชัดๆนะเด้อ
ครับ ไม่มีที่ยืนเลยเนาะ
ไม่มีที่ยืน ไม่มีที่ยืนทำไมอ่ะ มันต้องยืนบนอะไรหรอ ทำไมอะกระชา
แล้วค่อยเดินลงบันไดลงมาค่ะ
อ๋อ
เตี้ย
ค่ะ เยอะนะ
อ๋อ เยี่ยม
หงายเงือบลงมา
พี่ชาไปจับให้หน่อยดิ
เอา
เอาเร็วเลยค่ะเต็มที่เอา
เอายืน
ขึ้นมา
ตั้งแต่